อู้พี่น้องพี่น้อง ดิ้นดิ้นครับดิ้น สมควรเติบครับผมนี่นี่
เมื่อคืนใหญ่กว่านี้2-3
นี่
เท่านะ
ตัวมันรุดอ่ะ
ครับ
โอ้ยเสียดายเนาะ
นี่เท่าแขนนะเท่าแขน
เสียดายแต่ว่า นี่เอ้ยกระโดดกระโดด
นี่สู้งี้เลยตัวใหญ่นี่พอจะลากมาถึงเนี่ยเลย
หลุด
หายเลย
อู้ทั้งหมดกระถือครับผม พี่น้อง ซ้ำๆที่ได้มาแหละครับ โอ้ใครแน่อยู่ครับนี่ ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม พี่น้องครับ เหยื่อแมคโครเพิ่นมาใส่เบ็ดผมเมื่อไหร่มาใส่น้ำครับผม เมื่อคืนนี่ เพิ่นว่าเพิ่นได้อยู่2-3ตัวอยู่ ตอนเช้านี่ก็เลย ว่าสิมาเบิ่งน้ำเพิ่นว่าเพิ่นสิมานบ่ครับผม มาพี่น้องไปลุ้นน้ำเพิ่น มาพี่น้องมา โอ้ยเสียแมคโครเฮาครับผม แดงเพชรเป่งเลย โอ้ยเป็ก มันขึ้นเอกตัวมันขึ้นนี่ มันขึ้นเอกตัว ตัวใหญ่บ่ โอ้มาอยู่ตัวนี้ พี่น้องไอ้ปีกกับมาครับผม นี่ได้แล้วนี่อันนี้เพิ่งได้มือเช้าบ่นี่ ได้อยู่ไหนนี่นะ เบ็ดใส่จากลังนี่
ถอยหลังหมดแล้วมัน
โอ้ ลอยลัง
ได้50
เอ้าคือขึ้นไปข้างบนคือบ่มีน้ำนี่
ไม่มีหนูไปมีอยู่นู่น
พี่น้องงูทั้งเสียแมคโครครับผมถือมาแล้วพุ่น ตัวใหญ่ ซ้ำกัน ตายครับ อันนี้ของผู้ใดเป็นผู้ใดนี่ มันถือบ่นี่ อ๋อมันดึงเนาะนี่สายมันเข่งตึงอยู่นี่ไอ้เป๊ก
มันรุดไปแล้ว
หมอมันอยู่นั่นละ
บ่อยู่เนี่ย
โอ้
โว้ยอยู่แต่เหยื่อ
ยเหยื่อยังอยู่ครับผม
ตัวใหญ่ฝั่งนู้น
ใส่
มันรุดเลยเปลี่ยนแต่เหยื่อเขียดเลย
ใส่เหี้ยเขียดอีก ตายเอาคือใจซอจะป่า หือ ใส่ โอ้โห อีกว่าอยู่แถวใดอีก ปลายังถือครับผมพี่น้อง ไหน <laughs> ปลาเข็งครับผม การใส่เงี้ยห่วงมันจะมีหลุ่นทุกปลาครับ เนาะ การใส่เงี้ยเขียนนี่ได้ปลาอย่างเดียวบ่ปลดเดียวนี่ โอ้ ปลดเนี่ยนี่ติ ยามันหลุด ว่ามันขึ้นหลุดมาแล้วตัวนึงครับผม ตัวใหญ่ซ้ำ <laughs> ผู้ใดเราเบ็ดให้ปะ
อันนี้ตัวใหญ่บ่อยู่
บ่ไอเราเบ็ดแม่ผู้ใดเรา ไม่ใช่ซอยบ่ว่ามันคือเราคือเจ้าของเนี่ย <laughs> พี่น้องตัวเพื่อนทั้งที่แหละครับผู้ใหญ่ซอยครับผม <laughs> เอาถูกอีกแล้วครับผม แม่นวะ
เมน
โอ้เห็นโอ้ยได้อีกแล้วครับผม โอ้ยปลาว่าได้อ้วนอยู่
แค่ปากนิดเดียว
ถึงเบ็ดก้อนเลยปลาว่าอ้วนครับผม เสียงดิ้นเสียงดิ้น ขามห้วยครับผมขามห้วยขามคลองมาอู้พี่น้องพี่น้อง ดิ้นดิ้นครับดิ้น ดิ้นดิ้นดิ้น บ่หมองนี่บ่มันหลุดมาขึ้นนี่
ถัดไปอีกอันหนึ่ง
บ่อู้ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้สมควรเติบครับผมนี่นี่ พี่น้องเอามาถอดเอาแม่ <laughs> มันจะหลุดดิ ให้เพิ่นถอดครับผม ถอดเลย ลาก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 
เมื่อกี้ใหญ่กว่านี้2-3
นี่
เท่านะ
ตัวมันหลุดอ่ะ
ครับ
โอ้ยเสียดายเนาะ
นี่เท่าแขนนะเท่าแขน
ได้แต่ว่า เปลี่ยนง่ายกว่านี้อันหลุด เสียดายเสียดาย
เท่าแขนนี่เท่านี้ เห็นตัวแล้วลากมาขึ้นแล้ว
ปลา
พอจะถึงเราดินอีกทีเนี่ยปึ๊ดเลย นู่นติดนิดเดียวอย่างเงี้ย
บ่ เบ็ดมันเล็กว่ะ เนาะ
ครับ
มันเล็กเบ็ดมันเล็ก เปลี่ยนเลยถ้าว่าง เบ็ดก็มีซื้อมาไว้อยู่
ใส่ดอก14หมดเลยครับ
เขาซื้อมามันเบอร์ใดมื้อนั้น
14
บ่พอดีคันตัวนั้นหน่อยสิ
อันนี้ 12
อันนี้มันน้อยมันแคบโพด ไปเปลี่ยนใจเขียดอีก ตายตัวเขียดนั่น หลังนี้แหละที่ว่าถือตัวใหญ่เมื่อคืนนี่ครับผม บ่แน่ดอกมันอาจกินอีกก็ได้ข้างหน้าเฮา มันหิว <laughs> มันหิวมันเจ็บปากมันแล้วอยู่บ่กินอีกแล้ว ใส่เขียดรอมันดีครับผม <laughs> พี่น้องฮะ
นี่มาทุ่ง
อ้าวถูกครับผม นี่เอ้ยกระโดดกระโดด
นี่สู้งี้เลยตัวใหญ่ด้วยพอจะลากมาถึงเนี่ยเลยหายเลยมันอาปากรอลูก
หลุด แต่มาหลุดอยู่ข้างบนไข่แน่เนาะอู้ข้างบนกระถือครับผม พี่น้องเดี๋ยวผมไปเบิ่งให้เพิ่นครับผม ถือคือกันครับนี่เอา โอ้ตัวนี้ไข่แน่ตัวนี้โอ้ย ซ้ำๆที่ได้มาแหละครับผม ดิ้นดิ้นพี่น้องดิ้น ดิ้น
ที่ปากไม่เจอ
เดี๋ยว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 มันจะรู้น้องเพื่อนครับ เบ็ดมันน้อย โอ้ โอ้ตัวนี้ไงอยู่ สมควรเติบสมควรเติบ
ตัวนั้นจะพูด
ถูกอีกแล้วข้างหน้าก็ถืออีกแล้วเพื่อนว่าครับผม
ตัวนี้คือ
ตัวนี้คืออยู่เนาะตัวนี้เนาะ อ้วนอยู่เนาะ นี่พี่น้องตัวนี้ไข่นะไข่แน่ แต่ว่าคันได้ตัวเมื่อคืนนี่ไข่กว่านี้เพื่อนว่า
ตัวหลุดในใหญ่เติบ
<laughs> เสียดายแล้ว
ใหญ่ตลอดนะตัวหลุดเนี่ย
ส่วนมากมันจะรุดตัวใหญ่แหละ กดไปครับผม มา ทางนี้เพิ่นว่าถืออยู่ไสเบ็ดอยู่ไสคือว่าถือ นี่พี่น้อง โอ้ยเบิ่งเบ็ดเป็ดตะลุดอุบาทเปลี่ยนเบ็ดเปลี่ยนเบ็ดเนี่ยนี่เปลี่ยนเบ็ดเปลี่ยนเบ็ด นี่ครับผม <laughs> ดินอยู่นี่มัน ได้ก็จะขาดมั้งบ่แม่นลังหก บ่ได้ซ้ำลังที่เฮาใส่มาดิ
นิดเดียวเนาะ
โอ้เปลี่ยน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  เดี๋ยวสิซอยเปลี่ยนมื้อนี้ เขาเจ้าได้หวกมาบัดนี้เสียใจเด้
ติดนานแล้วด้วยนี่
เออมันสิขาดเลยตัวนั้น
เนาะ
โอ้
แหมนิดเดียวเอง
ความบ่อยู่หรอกปลาใหญ่เบ็ดน้อยๆนึงครับอันนี้เบ็ดกินปลาน้อย มันเบ็ดกินปลาใหญ่ครับผม
มันหลุดมาวิ่งนี่มันเล่นไปวิ่งนี่
<laughs> พี่น้องครับผม
ลืมคิดว่ามันเจ็บปากมันเดี๋ยวมันมากิน
<laughs> ปลาลุดมา ปลาลุดมาวิ่งหนีครับผม <laughs> เอาเบ็ดใส่ไหม ใส่ใหญ่เขียด มันบ่กินแล้วมันเจ็บปากแล้วเนาะ
จะเอาคืน
สิเอาคืนมันเนี่ยว่าไป อีกหลายมืออยู่ตัวใหญ่อยู่มั้ย โอ้อีกอาทิตย์นึงเข้ามาใส่เลยวะมันเศร้าเจ็บปากมันน่ะ นี่เงี้ยเขียดเต้นลงแดงลงแดงอยู่นี่ครับผม เขียดยั่งเลยนี่ <laughs> เอารุ่นไปมึงดูว่า เปลี่ยนมาใส่เงี้ยเขียดสิถือจักตัวบ่ครับผมพี่น้อง เงี้ยเขียดสิมีรุ่นบ่พี่น้อง ฟังหันรุ่นแม่นบ่โอ้พี่น้อง ได้อยู่ได้อยู่ถึกอยู่ถึกอยู่เบ็ดน้อยหรือเบ็ดใหญ่เนาะบัดนั้นนี่ เบ็ดใหญ่บ่เออใครแน่อยู่ครับผมนี่นี่นี่เงี้ยเขียดครับผมมีรุ่นอยู่ ถูกแล้วครับนี่ เอาตัววังหันหลุดเตี้ย ตัวนี้บ่หลุดดอกครับผมตัวนี้ฮะ
เท่ากันนี่แหละ เท่ากันนี่แหละ
มันปลามีแต่ตัวเท่านี้ครับวะ
พันอย่างนานเนาะ
มันเพิ่นได้ลังหน่อยโพดมั้ง แม่นบ่
นั่นแหละ
เล็กกว่าเราซื้อมาดิ เราซื้อลังเก้านั่นดิ อันนี้ลังอะไรไม่รู้
นี่ตอน
เออ <laughs> เอาใส่ถุงก่อน
ซื้อมาเท่านี้เลย
บ่ โอ้ย น้อยอยู่นี่ลังสี่โอ้ยลังสี่หรือลังหก เอามันใส่ลังเก่าพุ่นเอาใกล้เบิดแล้วพี่น้องรุ่นครับ รุ่นว่าเขาหมานอีกบ่ เขียดยังยังอยู่ครับผม เหลืออยู่ 2-3 อัน เบิดรุ่น เบิดโอกาสจะได้รุ่นครับทำบ่ถือก็คือบ่ถือเลยครับผม บึ้มบึ้ม <laughs> จะเขียดเต้นยงเนียงเดียงอยู่นี่ มา 2-3 หลังครับสู้พี่น้องมึงดูอันนี้ก็ยังตะเขียด สู้พี่น้องมึงดูครับตัวใหญ่ๆทอแขนนี่ครับผม นวม หมายคือซื่อๆอยู่ล่ะ โอ้ อันนี้ห้อยดึง ว่าแม่นรุดบ่ แม่นบ่ รุดครับผมฮะ
มีรอยดึง รอยกินตีเยอะ
รุดอีหลีครับผม ห้อยมันดึงกินซื่อๆมั้ง อันสุดท้ายมึงดู นุ้ยอันนี้ แสดงว่าถึกนะนี่ รุดไปนี่ปิ๊ก นี่เบิ่งเอา มันพันไว้รุดพันได้เข่าไว้นี่ <laughs>
ก็เบ็ดใหญ่ดิ มันฮุบเข่าเลยของจู
นะ
ฮุบเข่า
แมน อันสุดท้ายแล้วบ่นี่
สุดท้ายเลย
สุดท้ายแล้วครับผม
รุดโชย
<laughs> หลุดโชว์อีกครับผมอันสุดท้าย <laughs> ไปเบิ่งผลงานดูได้ไปเบิ่งของไอ้ปิ๊ก โอ้ใครแน่อยู่ครับนี่ ได้ก็เมื่อคืนอยู่ตัวนี้มีสมควรเติบอยู่ตัวนี้
คิดได้ตัวซ้ำนี่ละ
เมื่อคืนนี่
สี่ตัว
ตัวซ้ำนี่นะสี่ตัวโอ้เมื่อคืนเกินได้หลายอยู่
ตัวซ้ำน้อยแล้ว มันเป็นซ้ำใหญ่ซ้ำน้อย
เสียดายแต่ตัวมันรู้แล้วเนาะ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งของไอ้ปิ๊ก
มันลุ่ม
โอ้บ่แม่นของไอ้ปิ๊กครับผม อันนี้ แล้วเนาะมั้งเนาะ ไป เบิ่งไปลุ้นของไอ้ปิ๊กว่าเพิ่นสิได้ยักตัวครับพี่น้อง
ได้ไปเมื่อคืนหลายแล้ว
ปีกมาล่อแล้วครับผม เอาใส่นี่ เอ้ย ไอ้ใส่ของไอ้ปีก เมื่อคืนได้หลายแล้วเมื่อเช้าเลยบ่เอา
เอิ้นได้5-6 ตัว
คืนนี่ตัวใหญ่บ่
ได้เท่า ผมมือสองตัว
เราผมมันย้อนเก็บรับเรา
บ่ พี่น้อง
ได้ผมรู้
มาเบิ่งของเสียปีกต่อครับผมเฮ้ย เมื่อคืนบ่ได้เลยมายังมื้อเช้าครับผม
มือวะ
เสียดายแต่ตัวเมื่อคืนนี่เนาะ
ก็จะได้เตรา
พี่น้องเบิ่งเอาครับ นี่
ตู้ซ้ำเนียตีเงาะเงาะ
คันได้ตัวเมื่อคืนนี่
มันขึ้นนี่มันเลยว่ะเคยเลย
สินำไปทายอยู่
ตื่นเลยมูบูดหมุน
เดี๋ยวอีกอาทิตย์นึงให้มันเศร้าเจ็บปากมันมาใส่ไหม
เองปันก็ได้ปันก็ได้เจ้าเตรเน่
ก็เลยเปลี่ยนได้อาตุย
<laughs>
เขาออดน้อง
กลับบ้านกันแล้วครับผมพี่น้อง พี่น้องครับผม จบคลิปครับ หมู่บ้านบ่ได้มานำเพิ่นค่าตั้งยากไปวานเขาก็ได้ไปได้ปลาดุกมาตัวหนึ่งครับผมอยู่หมองปั้นวานเขา เก็บเพิ่นก็เลยบ่ได้มานำเพิ่นครับผม ยังมื้อเช้าเลยถือโอกาสมายามนำเพิ่นครับพาพี่น้องมาลุ้นนำเพิ่นก็ถืออยู่ครับ เอาที่ต่างครับผมตะนายหัวราชศิวะ ศรีแก้วครับผม กลับบ้านโอ้ไปหน้าต่อสวัสดีครับผมไปหน้าต่อครับผม มาเข้าก็ได้ ไปหน้าคือกันแหละพี่น้อง